ทุกคนนะคะเด้อ ทุกคน พวกป้าพวกลุง สุผู้สุคนมาโรยงานะคะ ให้เจริญงอกงาม ให้เงินทองของลูกของหลานที่เป็นมงคลมื้อนี้ให้รุ่งรุ่งเรืองเรืองนะคะ อยู่หมั้นขวัญยืนนำกันนะคะ
โอ้ ม้าข่อยตายเก้งเพ่งอยู่
พวกป้าพวกลุงพวกน้า
ใกล้ใกล้กัน โตปลอมโตจริง
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยนะคะ ทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะคะ
จักบาทเด้อ ใส่ละ ใส่ละ แก่ได้ละ เจ้าบ่าวก็ได้ บ่เห็นหน้าเห็นหนวด <laughs> แก่ได้เลย บังเสา โอ้โห ก็ขอโทษขออภัย ตาก็บ่ดี ผู้ที่ถ่ายรูปก็ได้ ตาเป๊ะๆ ไปนะ เข้าไปทางคุณ ไม่หยังเดี๋ยวนี้ ก็มาหยังละดมบาดนี้ ยามจังสิ ไปนำแน่เนาะ นั่งตรงนี้ก็ได้ดอกพี่น้อง เจ้าบ่าวฮู้จักอยู่แก่ใดบ่ ถ่ายเอาเป็น งามอยู่บ่จักเฮาดอก ร้องไปดิ รอคือพ่อใหญ่แค้นตัว ได้ละเมียเขาอยู่ไส เอานี่ไผซั่น ลูกมีปิ่นตัวนี้ ปู่ใหญ่ตัวนี้ โอ้ย ปู่กะ ไอ้ละอีหล่าเพิ่นเข้ามาบ่ มีแต่ผู้ชาย ไอ้ละตะลุยก็บ่เห็น ฮะ ลูกเจ้าไปละลุย แม่นสิถ่ายเอาหลาน กูสิถ่ายเอาเหลนวะ ใส่ เออ สิถ่ายอยู่ อันนี้ก็ได้ บ่ทันได้แล้วง่ายดอก คิดว่าก็ได้ ขอโทษเด้อ เล็บสวกหน้าสวกหลัง
ครับ ช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ เข้ามาเลยนะครับ เลย ข้าวโรยงานะครับ เพื่อให้งอกให้งามนะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ แก่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนะครับ มื้อนี้ครับ คุณพ่อ
นี่เด้อ
คุณพ่อณรงค์นะครับ
นี่แม่เพิ่นจ้า
ณรงค์
นี่แม่ป้า
กล้าหาญ พร้อมทั้งแม่ชาตรี
นี่ก็แม่ป้าฝ่ายหนึ่งอีก
คุณพ่อจำเริญ บุญตก คุณแม่นวรัตน์ บุญตก ได้มีทำเป็นการนะครับ
แม่นป้าหรือแม่นน้องป้าเนี่ย
เป็น
เอ้ย บ่มีเนาะ
เป็นทองแผ่นเดียวนะครับ แผ่นเดียวกัน
ยังไงไฟไหม้ตอนนี้ ขอโทษขออภัยด้วยจ้า
นะครับ ให้เป็น
เว้าตามภาษาบ้านเนาะ
คู่ผัวเมียระหว่าง น.ส. ดารุณี กล้าหาญ กับนายธีรวุฒิ บุญตก มื้อนี้ก็